สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพามารู้จักกับตึก 27 หรืออาคารบูรณวิทยาการของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ตึกนี้ถือเป็นอีกหนึ่งอาคารที่ครบครันและสำคัญมากๆเลยครับ ล่างของตึกจะมีศูนย์แพทย์ประจำมหาวิทยาลัย ให้บริการดูแลสุขภาพนักศึกษาและบุคลากรใครไม่สบายก็สามารถเข้ามารับบริการได้เลย นอกจากนี้ยังมีสถาบันภาษาเอาไว้พัฒนาทักษะด้านภาษา และที่สำคัญที่สุดก็คือสำนักคอมพิวเตอร์ครับ ที่นี่ถือเป็นศูนย์กลางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศของมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต บริการอีเมลระบบลงทะเบียนเรียนรวมถึงการสนับสนุนเทคโนโลยีต่างๆของนักศึกษาและบุคลากรภายในยังมีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย ให้เรียนรู้และฝึกใช้โปร